ส่วนเมื่อช่วงเช้านี้มีปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นบนท้องฟ้าเป็นลูกไฟขนาดใหญ่ แล้วก็มีการแชร์ผ่านคลิปโซเชียลมีเดียกันชาวบ้านเห็นกันหลายพื้นที่เลยนะฮะ
ค่ะ อืม
ทั้งในกรุงเทพมหานคร
ใช่
ปริมณฑล กาญจนบุรี และก็รวมถึงนครราชสีมาด้วย
ใช่
ก็สร้างความตื่นตระหนกกันพอสมควรนะครับ เพราะว่าเห็นบอกว่าที่กาญจนบุรีเนี่ย
อืม
ได้ยินเสียงคล้ายระเบิดด้วย
ใช่
นะครับ ก็สงสัยกันว่าจะเป็นอากาศยานตก หรือว่าจะเป็นวัตถุจากนอกโลกนะฮะ
อืม
อย่างเช่นดาวตก
ค่ะ
ซึ่งล่าสุดนั้นทางสมาคมดาราศาสตร์ไทยก็คาดว่าน่าจะเป็นดาวตกครับ นางประพีร์ วิราพรครับนายกสมาคมดาราศาสตร์ไทยเปิดเผยถึงปรากฏการณ์ลูกไฟที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงเวลาประมาณ 8:40 น.นะครับสมาคมดาราศาสตร์ไทยวิเคราะห์แล้วสรุปว่าน่าจะเป็นดาวตกประเภทดาวตกระเบิดครับเนื่องจากเห็นคลิปที่มีประชาชนบันทึกไว้ได้เห็นเป็นภาพแนวที่เห็นชัดมากมีความเร็วและก็มีแนวควันขาวทั้งนี้ถือเป็นเรื่องปกติที่จะมีวัตถุจากท้องฟ้าตกลงมาสู่ชั้นบรรยากาศโดยลูกนี้จะเป็นดาวตกพเนจรครับที่ไม่ได้คาดการเอาไว้ล่วงหน้า ส่วนสาเหตุที่ไม่สรุปว่าเป็นเครื่องบินตกเพราะเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นเห็นได้ชัดจากหลายจังหวัดนะครับและก็มีลักษณะหางเป็นแบบเดียวกับดาวตกที่ประเทศรัสเซียเมื่อ 2 ปีก่อนประกอบกับตรวจสอบกับหน่วยงานด้านการบินก็ไม่พบว่ามีรายงานเครื่องบินประสบอุบัติเหตุแต่อย่างใดครับโดยทางสมาคมดาราศาสตร์ไทยจะแถลงให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องดังกล่าวนะครับในขณะเดียวกันช่วงเวลาไล่เลี่ยกันครับก็มีการรับแจ้งจากชาวบ้านพื้นที่อำเภอไทรโยคจังหวัดกาญจนบุรีว่าเห็นลูกไฟและก็มีเสียงดังคล้ายระเบิดบริเวณเทือกเขาตะนาวศรีหน่วยบินตำรวจกาญจนบุรีและกองบินกองพลทหารราบที่ 9 นำเฮลิคอปเตอร์ขึ้นบินตรวจสอบเบื้องต้นหน่วยงานต่างๆยืนยันนะครับว่าไม่มีอุบัติเหตุทางอากาศเกิดขึ้นครับ
ค่ะซึ่งจากปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะก็ได้ข้อสรุปนะคะจากสมาคมดาราศาสตร์ไทยนะคะว่าเป็นดาวตกนะคะแต่ก็ยังมีข้อสงสัยอย่างเสียงระเบิดที่กาญจนบุรีนะคะว่าสรุปแล้วคืออะไรกันแน่นะคะวันนี้เราจะไปพูดคุยนะคะกับท่านอาจารย์ประพีร์ วิราพรนะคะนายกสมาคมดาราศาสตร์ไทยนะซึ่งวันนี้ท่านจะมาให้ข้อมูลกับเราอยู่ในสายกับเราแล้วนะคะสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณธีรวัฒน์คุณรริตาค่ะ
ครับ
ค่ะ
ดิฉันนางสาวประพีร์
สวัสดีครับ
วิราพรนะคะ
ค่ะอาจารย์คะสงสัยมาก
ครับ
ค่ะ
เลยเสียงระเบิดที่เกิดขึ้นที่กาญจนบุรีคือที่อื่นเนี่ยไม่มีอย่างที่โคราชกรุงเทพเห็นแค่เป็นลักษณะเป็นวัตถุแต่ที่กาญจนบุรีเนี่ยชาวบ้านได้ยินเสียงระเบิดอาจารย์พอจะอธิบายได้ไหมคะว่าคืออะไร
สรุปแล้วก็คือ ไอ้การที่เราพูดเห็นกันที่เมื่อเช้านี้นะคะ
ค่ะ
สมาคมดาราศาสตร์ไทยได้มีการประมวลแล้วก็สรุปได้ว่าเป็นดาวตกระเบิดนะคะ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ไอ้เสียงระเบิดนั้นก็เป็นไปได้ที่จะเป็นเสียงของ ในการเสียดสีกับชั้นบรรยากาศนะคะ
อืม
มครับ
หรือเรียกว่าโซนิกบูมอะค่ะ
ครับ
ค่ะ
ได้ค่ะ
อ๋อคือไม่จำเป็นว่าจะต้องตกลงมาเป็นอุกกาบาตแล้วก็มีเสียงนะฮะแต่ว่าระหว่างการเสียดสีกับชั้นบรรยากาศนี่อาจจะเกิดเสียงก็ได้นะฮะ
เป็นไปได้ ก็มีเสียงได้ค่ะใช่ค่ะถูกต้อง
อืมครับ
เพราะนั้นเสียงนั้นก็เป็นเสียงจากไอ้การที่มันไอ้เศษคือเศษดาวตกก็คือเศษของดาวหางหรือดาวเคราะห์น้อยที่จากนอกโลกแล้วก็มาเผาโดนแรงดึงดูดของโลกแล้วมาเผาไหม้ในชั้นบรรยากาศนะคะ
ครับ ครับ
แต่ทีนี้ที่เห็นได้ทั่วที่รายงานมาตั้งหลายจังหวัดเนี่ยเพราะว่าตอนที่มันเข้ามาเนี่ยก็อยู่สูงจากระดับพื้นดิน100 กิโลเมตรเนาะ
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าตอนที่สว่างมากที่สุดก็จากพื้นดิน50 กิโลเมตรค่ะ
อืมครับ
อืม
ค่ะ
อาจารย์ครับลักษณะของดาวตกประเภทอย่างนี้ปกติแล้วเนี่ยเราจะเห็นในที่มืดหรือว่าในตอนกลางคืนแต่ว่าคราวนี้เนี่ยเห็นตอนแดดจ้าอย่างนี้นี่แปลว่า มันต้องมีลูกขนาดใหญ่ใช่ไหมฮะ
ชิ้นส่วนใหญ่ ใช่ชิ้นส่วนของเศษดาวหางหรือดาวเคราะห์น้อยเนี่ยต้องเป็นชิ้นที่ใหญ่มากเลยอะค่ะ
อืม ครับ ครับครับ
ค่ะ
เราก็เลยสามารถเห็นได้ในกลางวันนะคะ
ค่ะ
อืม
อยากให้อาจารย์อธิบายถึงความแตกต่างสักเล็กน้อยนะคะระหว่างวัตถุนอกโลกหรือว่าอากาศยานตกเนี่ยมันจะแตกต่างกันยังไงถ้าหากชาวบ้านหรือว่าใครที่มองเห็นจะได้แยกแยะได้ถูกอะค่ะ
อ๋อค่ะ คืออันที่หนึ่งจากภาพวิเคราะห์จากภาพถ่ายแล้วก็ภาพคลิปแล้วนะคะถ้าเป็นเครื่องบินตกหรือเฮลิคอปเตอร์ตกหรือชิ้นส่วนของที่ของมนุษย์เราทำนะฮะ
ค่ะ
ครับ
หรือแม้ชิ้นส่วนของจรวดอะไรก็ตามเนี่ยนะคะ มันเวลามันเผาไหม้นะคะเราก็จะเห็นว่ามันเผาไหม้ในที่เราจะเห็นเฉพาะที่อันที่หนึ่ง
อืม
อันที่สองเราจะไม่เห็นเป็นลักษณะที่สังเกตจากภาพนะคะที่โชว์เนี่ยจะไม่เห็นลักษณะของเป็น
อืม
trail อะเป็นคล้ายๆเป็นควันขาวอะไรใช่ไหมเป็นแนว
ครับ
ค่ะ
ใช่ไหมคะตรงนั้นนะคะ
ครับ
มันก็แตกต่างกันในตรงนี้ส่วนหนึ่งแล้วอะค่ะ
อืม
อืม
เราสามารถได้อันที่สองในการยืนยันอีกอันหนึ่งก็คือเราต้องเช็คว่ามีเครื่องบินที่ไหนตกมีการปล่อยจรวดที่ส่งดาวเทียมไปแล้วมันมีการทิ้งชิ้นส่วนมาเพื่อจะกำจัดอะไรเงี้ยค่ะมันก็ไม่มีอยู่แล้วอะค่ะ
ครับ ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นดูจากตรงนี้แล้วก็คือ ลักษณะมันต่างกันอยู่แล้วค่ะ
ค่ะ
และที่เห็นกันตั้งหลายจังหวัดมากเลยนะภาคตะวันตกภาคอีสานภาคไหนค่ะที่รายงานมาเยอะแยะแม้กระทั่งกรุงเทพ ค่ะ
ค่ะคือถ้าสมมติว่าเป็นอากาศยานคือเขาเรียกอย่างภาพที่เราเห็นเนี่ยถ้าเป็นดาวตกเนี่ยคือความเร็วของมันเนี่ยมันจะเร็วกว่าอากาศยานตกหรือเปล่าคะ
ครับ
เอาเร็วกว่าค่ะ
อืม
อืม
มันเร็วกว่ามากเพราะอย่าลืมว่า มาจากวัตถุนอกโลกใช่ไหมฮะก็คือไอ้พวกเศษดาวหางดาวเคราะห์น้อยเนี่ยจะมาด้วยความเร็วสูงมากเลยค่ะ
ค่ะ อืม
ครับ
นะแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือในระดับที่ความสูงที่เราพูดเมื่อกี้นี้ว่าที่เรานั่นก็คือ100 กิโลเมตรแล้วใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะ
พอหลังจากที่สว่างมากก็คือ50 กิโลเมตรนี่ก็สูงมากนะคะสำหรับตรงนี้
ครับ
นะ
อืม
เราก็วิเคราะห์ได้จากภาพเลยแล้วก็
อาจารย์
ค่ะ
เสียงไม่ต้องตกใจมันก็คือเสียงจากการเสียดสีกับชั้น
ครับ
เสียดสี
บรรยากาศ
ครับ
อืม
ทำไมมันลงมาได้เพราะแรงดึงดูดของโลกไงคะ
ครับผมโอกาสที่จะเกิดลักษณะนี้นี่มีบ่อยไหมแค่ไหนครับอาจารย์
สำหรับประเทศไทยถือว่าโชคดีนะคะวันนี้
ครับ
ค่ะ
ถือว่าได้เห็นแต่เราก็ยังไม่ใหญ่เท่ากับของรัสเซียเนาะรัสเซียใหญ่กว่าของเราอีกตอนช่วงนั้นนะเมื่อ 2-3 ปีที่แล้วอ่ะ
ครับ ครับอาจารย์ครับขอบคุณมากเลยนะครับสำหรับข้อมูลในวันนี้นะครับ
อืม ค่ะ ขอบคุณสำหรับข้อมูลค่ะ
ค่ะก็ไปดูได้ในรายละเอียดที่สมาคมดาราศาสตร์ไทยนะคะ
ครับก็มีแถลงเอาไว้ในเว็บไซต์เรียบ
ได้
เว็บไซต์สมาคมแล้วค่ะละเอียดยิบเลยค่ะ
ครับขอบคุณมากครับอาจารย์
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้เราใช้คำว่าดาวตกระเบิดเลยนะคะ
ครับ ครับ ครับ
อืมเพราะมีเสียงด้วย
ครับ
ใช่ไหมคะค่ะก็ขอบคุณอาจารย์นะคะสวัสดีค่ะ
ครับก็เบื้องต้นแล้วก็เป็นดาวตกนะฮะ
ดาวตกนะคะที่ได้ยินเป็นเสียงคือเสียงจากการเสียดสีบนชั้นบรรยากาศนะคะแต่เบื้องต้นก็ไม่มีความอันตรายอะไร
ใช่ ใช่ก็ แล้วก็ไม่ต้องตื่นตระหนก
ใช่
นะครับ
ค่ะ